ตั้งแต่ตี 5เช้าวันนี้ โดยพิธีเข้าทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้ว ได้เคลื่อนขบวนผ่านหน้าบ้านท่านและที่ชุมชนต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลโปรดนำน้ำเปล่าสะอาดมาแลกเปลี่ยนน้ำมนต์ของเจ้าพ่อเจ้าแม่เพื่อนำไปประพรมตัวท่านและบ้านอยู่อาศัยให้เกิดสิริมงคลโชคลาภที่ดีแก่ตัวท่านและครอบครัว พร้อมรับประพรมน้ำมนต์จากขันน้ำมนต์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคลาภในวันขึ้นปีใหม่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้พร้อมกับร่วมทำบุญช่วยซ่อมแซมปรับปรุงค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าของศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมในโอกาสมงคลนี้ด้วย ปีหนึ่งจะมีสักครั้งที่ขบวนเจ้าพ่อเจ้าแม่จะมาแวะผ่านในตลาดปากน้ำโพคือวันคิวสี่วันเริ่มต้นปีใหม่ของทุกๆปีเพื่อให้ลูกหลานผู้มีจิตศรัทธาและบุคคลทั่วไปได้เคารพไหว้ได้อย่างทั่วถึงพร้อมกับร่วมทำบุญทำกุศลแผ่จิตเมตตาให้เกิดความสุขความสมหวังในชีวิตข้างหน้าต่อๆไป เชิญร่วมทำบุญได้ที่ด้านข้างรถน้ำมนต์ทั้งสองข้างจะมีตู้สีแดงรับบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายก่อนบริจาคให้ท่านอธิษฐานขอพรจากเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อกวนอูและเจ้าแม่
向大家问好，祝大家新年快乐，身体健康，万事如意，阖家欢乐。现在，国家狮子队向大家走来了，并迎来了福、禄、寿三位幸运，他们分别代表着幸福、富贵和六欢大家。欢迎各位朋友走进我们的吉祥之人，祈求祝福，获得开票顺利。希望能给您。
โปรดนำน้ำเปล่าสะอาดมาแลกเปลี่ยนน้ำมนต์ของเจ้าพ่อเจ้าแม่เพื่อนำไปปะพรมตัวท่านและบ้านอยู่อาศัยให้เกิดสิริมงคลโชคลาภแก่ตัวท่านและครอบครัว ขอรับปะพรมน้ำมนต์จากขันน้ำมนต์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคลาภในวันขึ้นปีใหม่ ซึ่งได้ทำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ตั้งแต่ตี 5เช้าวันนี้ โดยพิธีเข้าทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่แล้ว ได้เคลื่อนขบวนผ่านหน้าบ้านท่านและที่ชุมชนต่างๆเพื่อความเป็นสิริมงคลโปรดนำน้ำเปล่าสะอาดมาแลกเปลี่ยนน้ำมนต์ของเจ้าพ่อเจ้าแม่เพื่อนำไปปะพรมตัวท่านและบ้านอยู่อาศัยให้เกิดสิริมงคลโชคลาภแก่ตัวท่านและครอบครัว ขอรับปะพรมน้ำมนต์จากขันน้ำมนต์ใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคลาภในวันขึ้นปีใหม่ ขอกลับร่วมทำบุญช่วยซ่อมแซมปรับปรุงค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้าของศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ปากและขยะชุมชนด้วย ครับที่ชมรมเจ้าพ่อเจ้าแม่ความเมตตา
ท่านมีความสุขในวันปีใหม่ สุขภาพแข็งแรง ค้าขายเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปี 2567
รำยี่กี เป็นศิลปะประเพณีการแสดงรำไล่ลำ
เวลาแห่งความสุขสุขแสงตระการตา
ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนหัวหยอง
พบกับงานประเพณี 108 ปี
ซึ่งเป็นที่ชาวจีนหัวหยอง
ประสบการณ์สีสันแห่งศรัทธา
ได้ร่วมกันอนุรักษ์
งานประเพณี
และถ่ายทอด
เป็นประเพณีที่ยิ่งใหญ่
ให้แก่ลูกหลานอย่างต่อเนื่องตลอดมา
ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาว
กระทั่งปีพุทธศักราช
พบกับเหล่าธิดามังกร
นครสวรรค์อย่างมาก
2510 ชาวจีนหัวหยอง
ทั้งสี่ธาตุผู้ที่จะนำความอุดมสมบูรณ์โชคลาภและความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทุกท่าน
ได้สืบสาน และ
ธิดามังกรธาตุน้ำ ธิดามังกรธาตุไฟ ธิดามังกรธาตุไม้ และธิดามังกรธาตุทอง สื่อถึงพลังแห่งธรรมชาติ ในวันนี้ธิดา
นำปัจจัยนำเงินของท่านนั้นอธิษฐานจิตเพื่อเป็นสิริมงคล
ชีวิตนะครับใส่ในตู้สีแดงทางด้านซ้ายและขวาเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ท่านได้ร่วมบุญร่วมกุศลกับเจ้าพ่อเจ้าแม่นั้นจะนำไปใช้เพื่อสาธารณประโยชน์เพื่อสาธารณกุศลนะครับนะจะก่อเกิดประโยชน์ให้ตลอดท่านต่อไปนะครับนะ